ร้านนี้ก็อร่อยครับขนมจีนสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขนม
แม่ค้าอยู่นี่
แม่ค้าอยู่นี่ขนมจีนน้ำยาไก่นะครับ
จ้า
แม่ค้ากำลังใส่บาตรอยู่ครับ
มากเลย
นี่น้ำยาข้นๆเลยครับ
นี่ให้คุณยาย ใช่ของคุณยายไปใส่ถุงปลา
มีป่ะละ
มีค่ะแต่ต้องขึ้นไปลื้อ เยอะมากเป็นหลายหลายกระเป๊กเลยอ่ะ
ดูน้ำยาครับ
เดี๋ยวให้หนูไปลื้อกันนะ
เออผ้าน่ะ
มีทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหม
เอาผ้านี้แหละผ้านี้แหละ
ผ้าไหม มี
ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้เฮง
จ้า จ้าสาธุ
ไปนะพี่ขายดีๆสวัสดีครับครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาครับ
พี่แหวนเลย
น้ำพริกกากหมูครับโอ้น่าทานมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
น้ำพริกกากหมูครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ กรอบๆหอมๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผมกระเพาะปลาครับ กระเพาะปลาลองเมืองครับเจ๊ยงครับลองเมืองครับ
ขายมานานแล้ว
ขายมานานเนี่ยเจ๊
มา 25 ปีได้
โอ้นานนะครับเจ๊ครับ
เป็นรุ่นที่สอง
ครับชุดเท่าไหร่ครับนี่ครับ
นะ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
60 บาท
60 บาท7อ๋อ70 บาทครับ อ่ะเราเดินทีละฝั่งครับ จะได้ไม่งงครับ
ปลาไหมจ๊ะ
ปลากระพงปลาแซลมอนครับ
ปลากระพงปลาแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ โอ้สดๆใหม่ๆเลยครับ หลบหลวงพ่อก่อน
สวยสดค่ะสดกว่าปลาก็แม่ค้านี่แหละ
ใช่ใช่ครับ <laughs> สดกับปลาก็แม่ค้าครับผมกาแฟเต่าจังครับร้านนี้ขายดีครับขายมานานเก่าแก่ครับเต่าจังครับ ข้าวหมากโบราณครับ10 บาทครับ
10 บาทเอง
5 แถม 1ครับ
อันนี้แปลลูกชิ้นแท้
ลูกชิ้นแคะอ๋อ
ไข่ดาว
ครับมาทำเองครับอ๋อครับ
ขายมา30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีเลยมาอ๋อ
โควิดหยุดไป
ครับขายดีๆมากครับขอบคุณนะครับ อันนี้ปลาครับ
จีนน้ำพริกน้ำยามีจ้ะ
ปลาหมึกสวยๆเลยครับ แม่ค้าเพิ่งลงครับ นี่ปลากระบอกตัวใหญ่ๆเลยครับเพื่อน ม่วง
มะม่วงมีขนมเทียนผมอร่อยนะครับขนมเทียนเจ้านี้อร่อย
อ๋อ การันตีเลยครับลุง
เดี๋ยวจะให้เธอชิมดูมาเดี๋ยวเธอไปชิมดู
ผมไม่เป็นไรครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณสื่ออิสระทั้งหลายนะครับ
อ๋อ
อุตส่าห์ให้คนรู้จักกับหม้อนี่ขนมเทียน
ครับ อัน
อันนี้ไส้เค็ม
นี้นม ครับ
อันนี้ขนมกล้วยนี่ขนมข้าวต้มมัดลองไปกินดูก่อนไม่ต้องคิดตังค์
อ๋อขอบคุณครับ ไม่เดี๋ยวผมมาซื้อ
ขอบคุณไม่ต้องสื่ออิสระทุกท่าน
อ๋อขอบคุณครับขายดีๆครับผม
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
นี่มาจาก จ้ะอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ครับ
ขนมเจ้านี้อร่อยแล้ว
ขอบคุณครับขายดีๆครับ
วันนี้วันเกิดพระพุทธเจ้าครับใครจะใส่บาตรนะครับคุณ
สวัสดีครับ โอ้
แดงค่ะร้อนๆเลยค่ะ
วันวิสาขบูชาโลกจ้ะ
โหน่าทานครับนี่ตัวละ
หมูแดงค่ะร้อนๆเลย
หมูแดงครับผม
มะพร้าวลูกเดียว
หมูกรอบหมูแดงครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ยังข้าวหารสุกโบราณค่ะดูก่อนได้นะคะ
เอา อร่อยเลยใช่ไหมครับตลาดตรอกหม้อ
ก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมเดินถ่ายดูก่อนขายดีๆนะครับ ขอบคุณครับ ต้มโคล้งสวัสดีครับ
ดีค่ะต้มแซ่บต้มยำเลย
ต้มแซ่บต้มยำต้มโคล้งครับ
ปรุงกันใหม่ๆแยกเครื่องแยกน้ำไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้กุ้งหอยปูปลาสดๆใหม่ๆเลยครับ
เยี่ยมสามถุง
โอ้อันนี้ปลาอะไรพี่ตัวใหญ่เนี่ย
ปลาน้ำดอกไม้
เอ๊ะอันนี้ปลาอะไร
อ๋อปลาน้ำดอกไม้ครับอ๋อ
ปลานนไหม
น้ำดอกไม้ครับ
อันนี้ชิ้นละ100ค่ะ
มีกั้งนะครับกั้งไข่โลละ250 บาทสวยๆเลยครับ สวัสดีครับพี่
ร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยครับ
ร้านนี้ทำสด
ครับ คุณยายผัดเตาถ่านของแท้ครับที่นี่ครับครับ ใช่ครับ เดี๋ยวดูคุณยายครับ ร้านนี้อร่อยจริงครับครับ
ใช่
เคยซื้อไปรอบหรือสองรอบนี่พี่ครับ
ร้านแม่น้อย
ใช่ร้านแม่น้อยครับ
เอาเลย ปากก็โอเค
ต้มจับฉ่ายเพื่อน ทอดใหม่ๆเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถ่ายไปปอหน่อย
ครับ ผมมารอบสองแล้วมั้งนี่ครับ
ปอเนี่ยน่ากินสุด
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สวัสดี
โอ้ตัวใหญ่สวัสดีครับตัวใหญ่มากเลย
มาใหม่ๆเลยค่ะยกทะเลมาเลยค่ะอันนี้แซลมอนจ้ะอินทรี
ยกทะเลมาเลย อ๋อนี่แซลมอนที่ยังอ๋อนี่ตัวเป็นอย่างนี้เหรอพี่ผมก็ไม่เคยเห็นตัวแบบ
ใช่ อะไรนะคะ
มาเป็นตัวอย่างนี้ส่วนมากเขาจะมาเป็นชิ้นๆนะครับ
อ๋อขายเป็นชิ้นก็ขายเป็นตัวก็ขายค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเพิ่งมายังไม่ได้หั่น
ครับ
นี่ค่ะกำลังขอดเกล็ด
อ๋อพี่ขอดูหน่อยนะ
จ้า
ไม่ได้ คงไม่เกะกะใครหรอก แม่ค้ากำลังขอดเกล็ดครับ
ปลาสดมากเลยนะคะ
เหงือกยังแดงๆอยู่เลยพี่
ทานดิบได้เลยค่ะ
ครับนี่แม่ค้ามาอุดหนุนได้นะครับที่ตลาดตรอกหม้อครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาสายนิดนึง
ฝนมันตกเลยมั้งพี่เมื่อวานนี้นะ
ใช่
น้ำท่วมกรุงเทพ
กลางแผงช้าไปหน่อย
ครับ หมูกรอบน่าทานมากเลยครับ
ค่ะ
ครับ
380 จ้ะของละโล
เอาสองอย่างรวม
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ เสาชิงช้านะครับหน้าวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดตรอกหม้อนะครับตลาดเก่าแก่ที่มีเสน่ห์อีกตลาดหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ตามปุ้ยมาเลยครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับเป็นวันพระใหญ่นะครับเพื่อน เดี๋ยวปุ้ยเก็บทีละฝั่งให้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ตลาดที่นี่มีเสน่ห์ตรงของกินเยอะนี่นะครับแล้วก็ทางแคบมากครับ ของขายเยอะครับที่นี่ครับ
มาแล้วกันเดี๋ยวกวนมือ
โอ้กับข้าวครับ น้ำพริกกากหมูครับโอ้น่าทานมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
น้ำพริกกากหมูครับ
เชิญเลยค่ะ กรอบๆหอมๆเลยค่ะ
โอ้น่าทานเพื่อน
ค่ะผัดใหม่ทำใหม่กันเลยค่ะ กรอบๆหอมๆหน้านี้กันเลย
โอ้เป็ดย่างนี่ น่าทานเลยครับ ตลาดตรอกหม้อนะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่11พฤษภาคมครับ
เอาอะไรเปล่า
บางร้านเขาก็ยังเพิ่งจะตั้งร้านนะครับ อันนี้นางเล็ด
ไหว้ค่ะ ไหว้วันที่31ค่ะสั่งวันไหนก็มาสั่ง วันอังคารหนูมาปีละครั้งเองเจ๊ขายเทศกาลเสร็จก็จบละ
โอ้กับข้าวครับ
เดือนเนี้ยมีทั้งเดือนอ่ะหนูขายข้าวทั้งเดือนเพราะว่า
อะไรคะ
นี่ทานอะไรคะ
อ๋อมีซอยตรงนี้ด้วย ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มไหมคะ
โอ้คนเยอะมากเลยครับ
ปูอัดสลัดโรยำสามกรอบใหม่ๆกันเลยค่ะพี่อะไรกันหน่อยนะคะ เนี่ยกันเลยค่ะ อร่อยนะคะใส่บาตรได้นะ40 บาทเลยค่ะน้ำมันอร่อยนะ ผักไม่สดค่ะ
อ๋อครับ
40 บาท
40 บาทนะพี่ครับ
น้ำมันอร่อยนะคะ
ครับ กับข้าวเยอะนี่ก็40ครับเพื่อน
นะครับเลยค่ะ
มีกระเพาะปลาสวัสดีครับเจ้ ขอถ่ายหน่อยนะครับสวัสดีครับผมกระเพาะปลาครับ กระเพาะปลารองเมืองครับเจ๊ยงครับรองเมืองครับ
ขายมานานแล้ว
ขายมานานเนี่ยเจ๊
มา 25 ปีได้
โอ้นานนะครับเจ๊ครับ
เป็นรุ่นที่สอง
ครับชุดเท่าไหร่ครับนี่ครับ
นะ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
60 บาท
60 บาท70อ๋อ70 บาทครับ ขอบคุณนะครับเจ๊เดี๋ยวเดินดูครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รถมาพอดี คนเยอะนะครับที่นี่ครับ
เยอะถ้าวันนี้ยังเยอะ
วัน หยุดวันพระครับขอบคุณนะครับครับผม กับข้าวของกินนี่เยอะมากครับ อันนี้มีขนมหวานด้วย ลอตเตอรี่ครับ วันนี้วันพระนะครับเพื่อนๆ เราเดินทีละฝั่งครับ จะได้ไม่งงครับ ก็บางร้านเขาก็เพิ่งตั้งร้านกันนะครับอันนี้ เผือกทอดครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เผือกทอดครับผมตลาดตรอกหม้อครับเจ้าเก่าเสาชิงช้าครับ ขอบคุณนะครับ เราเดินต่อครับ โอ้บางร้านแม่ค้าก็เพิ่งจะออกมาครับ
จ้าขนมจีนจ้า
โอ้ปลาครับ
จ้าบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
ปลาไหมจ้า
ปลากระพงปลาแซลมอนครับ
ปลากระพงปลาแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับเจ้ โอ้สดสดใหม่ๆเลยครับ หลบหลวงพ่อก่อน
สวยสดค่ะสดกว่าปลาก็แม่ค้านี่แหละเนาะ
ใช่ใช่ครับสดกับปลาก็แม่ค้าครับผม ขอบคุณครับพี่ครับเราเดินต่อครับเพื่อนๆ ของกินเยอะมากครับวันนี้ครับวันพระใหญ่เลยครับ เนี่ยร้านนี้คนรุมเลยครับ ตลาดตรอกหม้อครับเพื่อนๆแล้วก็ร้านกาแฟเต่าจังครับร้านนี้ขายดีครับขายมานานเก่าแก่ครับเต่าจังครับ เดี๋ยวขากลับต้องแวะมาอุดหนุนเจ๊นะ
เดินวะ
โอ้ อันนี้ ข้าวเหนียวทุเรียนแน่นอนครับ ปลา
เดินไปในนี้แหละ
หลบเพลงนะครับเพื่อนๆ อันนี้ปูแกะครับ กุ้ง สดๆใหม่ๆเลยครับปลาหมึกปู มีกุ้ยช่ายทอดครับ โอ้กับข้าวเยอะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆ มีข้าวหมากด้วย ข้าวหมากโบราณครับ10 บาทครับ5 แถม 1ครับ
ไอ้นี่ ร้อนในจัดตานี่ร้อนเผา
ผักผลไม้เยอะมากครับเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆครับ อันนี้ครับอะไรครับผม
เขาเรียกถังเชยที่ทำเขาจบอ่ะ
อ๋อของคนจีนเขาใช่ไหมครับเจครับ
อาหารแท้ค่ะ
อ๋อ
ถังเชยที่ทำ
ถังโช้ยครับ แล้วนี่อะไรครับผม
อันนี้เป็นลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นแคะอ๋อ
หัวไชเท้า
ครับมาทำเองครับอ๋อครับ
ขายมา30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีเลยอาม่าอ๋อ
โควิดหยุดไป
ครับขายดีๆมากครับขอบคุณนะครับครับผม อาม่าบอกขายมา30 กว่าปีครับลูกชิ้นแคะครับเพื่อน อ้าวมะเขือย่างมะเขือเผาครับน้ำพริก
ถามว่าอะไรคุณหนูอะไร อยากอะไร
อ๋อยำมะเขือยาวครับ
อยากอะไรกินอยากอะไร สดกันใหม่ๆเลยจ้า
อ๋อยำมะเขือยาวครับเพื่อน
ก็สวยขนมเบรกขนมเทียนมี
ๆครับ อันนี้ปลาครับ
ขนมจีนน้ำพริกน้ำยามีจ้ะ
ปลาหมึกสวยๆเลยครับ แม่ค้าเพิ่งลงครับ นี่ปลากระบอกตัวใหญ่ๆเลยครับเพื่อน
จ้า
ลงใหม่สดๆเลยครับ
มันสรยามีจะคนมันขุนศรีมี
มะม่วง
มะม่วงมีขนมเทียนผมอร่อยนะครับขนมเทียนเจ้านี้อร่อย
อ๋อ การันตีเลยครับลุง
เดี๋ยวจะให้เธอชิมดูมาเดี๋ยวเธอไปชิมดู
โอ้ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณสื่ออิสระทั้งหลายนะครับ
อ๋อ
อุตส่าห์ให้คนรู้จักกับหม้อนี่ขนมเทียน
ครับ อัน
อันนี้ไส้เค็ม
นี้หนม ครับ
อันนี้ขนมกล้วยนี่ขนมข้าวต้มมัดลองไปกินดูก่อนไม่ต้องคิดตังค์
อ๋อขอบคุณครับ ไม่เดี๋ยวผมมาซื้อ
ขอบคุณไม่ต้องสื่ออิสระทุกท่าน
อ๋อขอบคุณครับขายดีๆครับผม
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
นี่มาจ้า จ้ะอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ครับ
ขนมเจ้านี้อร่อยแล้ว
ขอบคุณครับขายดีๆครับ
วันนี้วันเกิดพระพุทธเจ้าครับใครจะใส่บาตรนะครับคุณ
สวัสดีครับ โอ้
แดงค่ะร้อนๆเลยค่ะ
วันวิสาขบูชาโลกจ้ะ
โหน่าทานครับนี่ตัวละ
หมูแดงค่ะร้อนๆเลย
หมูแดงครับผม
มะพร้าวลูกเดียว
หมูกรอบหมูแดงครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ยังข้าวหารสุกโบราณค่ะดูก่อนได้นะคะ
เอา น่าทานนะครับเพื่อนๆครับ เราเดินต่อครับ สวัสดีครับโอ้ของขายเยอะมากนะครับที่นี่ ตลาดตรอกหม้อครับกุ้ยช่าย ขอบคุณครับแม่ค้าก็น่ารักเลยครับที่นี่ครับครับ แม่ค้าไม่อายกล้องอ่ะที่นี่แม่ค้าเขาไม่อายกล้องครับที่นี่เขาเล่นกับกล้องครับครับ
ค่ะพี่กับคุณค่ะ
ครับนี่กับข้าวครับ
ที่โรงพยาบาลไง
เตรียม